เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนชาวแฟนเกม Haikyu Fly High กันอีกเช่นเคยกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆหลังจากที่ตัวเกมเปิดให้บริการนี่ก็ใกล้เวลาเข้าสู่ 1 เดือนกันแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้ครับผมจะมาไกด์การปั้นพลังทีม อยากจะปั้นยังไงให้พลังเยอะทั้งทีม พลังรวมทั้งทีมไม่ถึงแสนเนี่ยเขาต้องทำยังไงบริหารทรัพยากรในรูปแบบไหน ถ้าพร้อมกันแล้วก่อนไปรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์กันด้วยคนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้ ก็ขอฝากกันไว้ด้วย อยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up หากคุณต้องการเล่นเกม PC ในขณะที่อยู่นอกบ้านพร้อมความหน่วงระดับต่ำและคุณภาพ 1080p ลองใช้ OSlink จาก LD Player ดูสิ เพื่อเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ของคุณจากระยะไกลได้ทุกที่ทุกเวลา และหากมีผู้ใช้ OSlink ใหม่มาติดต่อแฟนเพจ OSlink และบอกชื่อช่อง Zakkanis คุณจะได้รับ VIP ฟรีไปเลย 1 เดือน ไม่อยากพลาด อย่าลืม Download มาเล่นด้วยกันนะครับ โอเคกันเพื่อนก่อนอื่นเลยนะครับผมสำหรับวิธีการปั้นค่าพลังทีมโดยรวม ซึ่งปัจจุบันแล้วนะครับพลังทีมของผมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 85,000 ซึ่งวันนี้ถ้าผมพัฒนาตัวละครครับผมจะจบอยู่ที่ประมาณ 90,000 อาจจะอยู่ที่ประมาณ 92,000 ถึง 95,000 เลยก็ว่าได้ เราจะสามารถพัฒนาในส่วนนี้ยังไง แต่ต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าบางครั้งนะครับในการพัฒนาเนี่ยผมยังไม่ได้นับในส่วนในการได้ตัวละครซ้ำๆนะครับผมซึ่ง UR เนี่ยตัดทิ้งไปเลยครับผมแทบไม่ได้ซ้ำแค่จะเอา 1 ตัวเนี่ยก็โดนการันตีแล้ว แต่ถ้าเพื่อนท่านใดครับได้ตัวละครซ้ำบ่อยๆครับยิ่งได้เป็น UR SSR เนี่ยการ boost ค่าพลังในส่วนนี้ครับมันจะสูงและก็เร็วมากยิ่งขึ้นสำหรับวิธีการ boost พลังหรือว่าวิธีการเพิ่มพลังที่ผมใช้นะครับต้องพาเพื่อนนะครับไปดูในส่วนของหน้าต่างตัวละครกันก่อนเลยนะฮะสำหรับตัวละครครับสำหรับวิธีการเพิ่มเนี่ยมันจะมาจาก 3 แหล่งหลักๆครับอันดับแรกครับนั่นก็คือการพัฒนาที่ง่ายที่สุดครับนั่นคือการ level up ไว้ทุกคนการ level up ครับไม่ว่าจะเป็นการอัพเลเวลแล้วก็อัพเลเวลเป็นทีละ 71 72 73 หรือว่าทะลวงเลเวลเนี่ยทั้ง 2 อย่างเนี่ยมันจะได้รับค่าพลังที่เยอะมากๆแต่ในส่วนนี้ครับมันมีเงื่อนไขอยู่อย่างหนึ่งเว้ยนั่นก็คือคุณจะต้องหาตัวละครที่มันมีสูงกว่านะครับผมหรือวัตถุดิบในการใช้ในการพัฒนานะครับผมเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าในส่วนของการอัพหรือว่าการพัฒนาครับมันจะต้องใช้ตัวละครตั้งแต่ระดับ N R แล้วก็ SR ในการนำมาคำนวณตรงนี้นะครับและเมื่อเราเอามาคำนวณครับจะสังเกตไหมครับว่า EP ที่เราจะต้องใช้ในการเลื่อนขั้น อันนี้คือแค่การเลื่อนขั้นจากตัวละคร 1 ตัวนะครับให้มาเป็นในส่วนของตัวละคร 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาว และตัวละคร 5 ดาวที่จะเอาไปเป็นวัตถุดิบในการกินให้กับตัวละคร UR ตัวหนึ่งครับให้ปลดเลเวล 80 ครับคุณจะต้องใช้ EXP โดยประมาณ 5 ล้านนะครับทุกคนแล้วก็ทองนะครับดูดิทองอยู่ที่ประมาณ 11 ล้าน ซึ่งมันเยอะมากๆ แตกต่างจากตรงที่ถ้าเพื่อนทะลวงในส่วนของตัวละครที่เป็นระดับ SR level 60 นะครับผมเนี่ยถ้า 60 พัฒนามาเป็นเลเวล 70 นะครับผมนี่คำนวณปุ๊บ เราจะต้องใช้ EP แค่ประมาณ 594,000 นะครับ แล้วก็ทองอยู่ที่ประมาณ 2 ล้าน ซึ่งมันแตกต่างกันมาก อันนี้คือวิธีการพัฒนาด่วนนะครับเวลาวิธีนี้ครับเราจะใช้เนี่ยในการพัฒนาให้ตัวละครเราไปได้เร็วขึ้น แต่ในส่วนนี้ครับมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้น นั่นก็คือการที่เพื่อนนะครับร่วมกิจกรรมต่างๆของตัวเกม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบททดสอบ มันจะมีของรางวัลในร้านค้านะครับผมที่เป็นทรัพยากรต่างๆเนี่ยสามารถแลกมาได้เลยนะครับเนี่ยพวกนี้แลกมาได้เลย แล้วก็บางอันนะครับนี่เห็นไหมสุ่มผู้เล่น N 4 ดาวครับถ้าเราได้ผู้เล่น N 4 ดาวมา 1 ตัวเนี่ยเราก็ตัดทรัพยากรที่เราจะต้องใช้ออกไปแล้ว 1 ชิ้นนะครับเราก็ต้องหา N อีก 4 ดาวอีกแค่ 2 ตัวเท่านั้น ในการมาเป็นวัตถุดิบเลื่อนขั้นทำให้ทรัพยากรที่เราต้องใช้เนี่ยมันก็จะลดน้อยลง การที่เรามีกิจกรรมแบบนี้ครับก็คือแนะนำว่าควรร่วมทุกกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทดสอบแชมป์หอบัญชาการนะครับก็จะมีร้านค้าแลกเหมือนกันครับจะเป็น N 3 ดาวนี่เห็นไหมแลกมาแล้วก็เอามา 3 ดาวเนี่ยเอาไปเป็น 4 ดาวได้เหมือนกัน และในส่วนของร้านค้าก็มีนะครับผมมันก็จะเป็นในส่วนของร้านค้ากิจกรรมต่างๆเนี่ยพวกแต้ม point นะครับนี่เห็นไหมมีให้แลก N 3 ดาวนะครับนี่ N 4 ดาวแลกก็ได้เลยครับประหยัดทรัพยากรได้เยอะเลยนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะเอาไปแลกในส่วนของกองเชียร์ก็ได้ แต่ส่วนตัวแล้วนะครับผมแลกในส่วนของตัวผู้เล่นเนี่ยเอามาเป็นวัตถุดิบเนี่ยจะดีที่สุดแมตช์ชนะต่อเนื่องเห็นไหมผมแลกมาหมดเลย ส่วนแต้มที่เหลือครับอาจจะเอาไปลงในส่วนของนี่พวกการ์ดพวกนี้ก็ได้ครับหรืออย่างอื่นก็ได้ ในส่วนนี้ก็แล้วแต่การตัดสินใจของเพื่อนๆนะ แต่ส่วนตัวแล้วนะครับผมจะแลกในส่วนของสิ่งที่เอามาพัฒนาตัวละครเป็นหลักก่อน เมื่อเราได้ส่วนที่สามารถพัฒนาตัวละครเป็นหลักแล้วนะครับ เราจะสามารถพัฒนาตัวละครได้เร็วยิ่งขึ้นนะครับไม่แน่ใจว่า EP ผมพอหรือยังนะครับ เราลองพัฒนาดูปึ๊บคำนวณใช้ EP ประมาณ 590,000 นะครับ เราได้ N เมื่อกี้มา 1 ใช่ไหม เราก็ไปทำการกดใช้ได้เลยครับ นี่กดใช้ไป นี่เห็นไหมได้ N มาแล้ว แล้วถ้าเรามี N 3 ดาวเยอะครับ เวลาเราติ๊กในการพัฒนาตัวละครเนี่ย มันก็จะพัฒนาได้ง่าย เราก็ไปที่ตัวละครอาซาฮีพัฒนาด่วนไป กดติ๊กทุกอัน 1 ดาว คำนวณปุ๊บ เห็นไหม EP ที่เราต้องใช้นะครับ ลดลงไปอีกเยอะเลยนะครับ จากตอนแรกประมาณ 590,000เหลืออยู่ประมาณ 390,000 นะครับ เราแค่ต้องไปหา EP จากจุดนี้ครับ เพิ่มโดยการแบบไปกวาดล้างจากตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน นี่ สามารถไปกวาดล้างได้ หรือถ้าเพื่อนรู้สึกว่าเอ้ยพี่ผมกวาดล้างเนี่ยไม่ค่อยคุ้มเลยนะครับ เสียข้าวปั้นไปตั้งเยอะนะครับ ได้ EP ประมาณ 25,000 ก็ไปในส่วนนี้ครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เราสามารถได้เหมือนกัน นั่นก็คือการไอดอลนะครับ นี่หรือว่าแมตช์ฝึกซ้อมนั่นเอง เราก็ได้มา อันนี้คือจะได้เยอะ ยิ่งเราอยู่ชั้นสูงเนี่ย ก็จะได้เยอะขึ้นเช่นเดียวกันครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ก็ยังมีในส่วนของร้านค้านะครับ เห็นไหม มีให้เราแลกนะครับ เราก็มาแลกตรงนี้ได้ ในร้านค้ากิจกรรมต่างๆ ที่มีให้แลกก็แลกได้ หรือแม้กระทั่งร้านค้าพวกนี้นะครับ ก็จะมีให้เราแลกเหมือนกัน ก็ลองกดดูนะครับว่า เอ้ย มันมีอะไรที่เราสามารถแลก EP เพิ่มเติมได้บ้างนะครับ โอ้ยอันนี้แต้มไม่พอแล้วนะครับ ดูกองเชียร์สิ กองเชียร์เราไม่มีนะครับ ร้านค้าแยก ร้านค้าแยก อุ้ย ได้ EP ทั้ง 20,000 นะครับ ใช้ทั้ง 50 หาจากไหนครับ หาจากการที่เราเอาตัวละครมาย่อยครับผม นี่เลือกไป ในต่ำไปสูงใช่ไหมครับ เราก็เลือกทั้งหมด แล้วก็แยกชิ้นส่วนครับ ได้ 9 ครับ เราก็แยกไป คือถ้าเรามีตัวละครที่ไม่ได้ใช้เยอะครับ หรือว่าใครที่เป็นสายสุ่มกาชาอยู่แล้วเนี่ย คุณจะมีแต้มตรงนี้เยอะมาก เมื่อมีแต้มเยอะครับ เราก็เอามาย่อย ย่อย แล้วเราก็ดูว่าเราได้กี่ชิ้นละ อ่ะ 78 ละ เราก็สามารถนำมาแลก EP ตัวนี้ นี่เห็นไหมได้มาอีก 20,000 นะครับ และก็ถ้าเป็นแยกระดับสูงครับ คุณก็เอามาแลกสิ่งที่เรียกว่า กล่องนมอัพ skill ตัวละครระดับ SR ไม่จำเป็นที่จะต้องได้ซ้ำครับ ขอแค่คุณมีแต้มแรก คุณก็จะสามารถเอาไว้อัพในส่วนของ skill ตัวละคร SR เนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ อันนี้คือวิธีที่ 1 ครับ นั่นคือการพัฒนาในส่วนของตัวละคร วิธีต่อมาครับวิธีที่ 2 ครับ นั่นก็คือ ศักยภาพตัวละครสำหรับศักยภาพตัวละครครับ เวลาเราเลือกใช้เนี่ยเราจะเลือกยังไง ให้ทุกคนนะครับไปดูในส่วนของ line up แนะนำและมาที่คำว่าศักยภาพแนะนำทั้ง 2 อย่างนี้ครับมันจะเป็นศักยภาพที่ดีที่สุดและเหมาะสำหรับหัวข้อที่ตัวละครตัวนี้ต้องใช้ แต่ในส่วนนี้ครับเวลาเราจะเลือกใส่ครับเราจะใส่เป็น 4 2 ซึ่งเราจะรู้ได้ไงครับว่าอันไหนควรเป็น 4 อันไหนควรเป็น 2 เราดูที่ความหมายของมันครับว่าถ้าใส่ 4 ชิ้นเนี่ยอันนี้ได้อะไรครับข้างบนครับเสิร์ฟแม่นยำถ้าใส่ 4 ชิ้นครับเสิร์ฟไม่พลาดแน่นอนครับและจะเพิ่มเทคนิคบุก 15% ของขนาดเสิร์ฟนะครับแต่ด้านล่างครับส่งแม่นยำถ้า 4 ชิ้นเนี่ยมันจะเพิ่มพลังส่ง 15% ของค่าส่ง ซึ่ง มันก็เพิ่มค่าส่ง 15 อยู่แล้ว อันนี้ก็ 15 อีก ซึ่งมันไม่ค่อยคุ้มนะครับผมว่าอันบนเนี่ยคุ้มกว่านะครับแล้วก็อันล่าง 2 เราก็จะใส่เป็นเสิร์ฟแม่นยำ4แล้วก็ส่งแม่นยำ2 ชิ้นนะครับและเมื่อเราได้แล้วนะครับเราก็เอามาทำการตีบวกครับทุกคนนี่ จะเป็นในส่วนของอันสูงก็ได้ครับนี่เราก็ตีบวกไปเห็นไหมการขึ้นมาแต่ละเลเวลครับมันก็จะได้เยอะ และเวลาเราตีบวกครับเกินเลเวล6ขึ้นไปครับมันจะทำการเอา EP ครับมาใส่ออฟซ้ำๆนะครับเราก็ลุ้นว่าเอ้ยมันจะโดนออฟอะไร หรือเรียกง่ายๆครับว่าการคัดออฟนั่นเอง ในส่วนนี้มันจะค่อนข้างที่ละเอียดแล้วก็เยอะนิดหนึ่งแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเอ้ยไม่ใช่แนวเลยว่ะพี่ผมก็สามารถใส่ไปก่อนได้ครับแล้วพอเราเริ่มได้แล้วแล้วก็ทำการล็อกไว้ด้วยนะ แนะนำว่าอัพเป็นพวกสีม่วงแล้วก็สีทองเนี่ยจะดีที่สุด แต่ถ้าไม่มีจริงก็สามารถใส่สีฟ้าได้ครับพออัพเต็มเลเวล6เนี่ยสีฟ้ามันจะอัพเต็มได้เร็วที่สุดแล้วนะครับใช้ทรัพยากรน้อย และอย่างที่ 3 ครับผมนั่นคือการ์ดความทรงจำนั่นเองสำหรับการ์ดความทรงจำครับถ้าเป็นระดับของตัวละครเนี่ยมันจะดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันได้รับในส่วนของ status พื้นฐาน ต้องบอกกันเพื่อนเลยนะครับว่าการ์ดความทรงจำของตัวละครไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ระดับ UR SSR แล้วก็ SR ครับมันจะสามารถเพิ่มระดับได้นะครับโดยที่เราสามารถไปทำการเลื่อนขั้น ขั้นที่ 1 ขั้นที่ 2 ขั้นที่3เนี่ยยิ่งขั้นสูงขึ้นครับ การ์ดเนี่ยมันจะได้ status เนี่ยที่เป็น status effect เนี่ยเยอะยิ่งขึ้น และมันจะส่งผลต่อ buff ทีมนั่นเองนะครับหรือว่า buff ของตัวละครตัวนั้นนะครับทำให้ตัวละครตำแหน่งนั้นหรือว่าตัวนั้นเนี่ย เก่งได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งในส่วนนี้ครับแล้วแต่การตัดสินใจว่าจะใช้ของอะไร แต่ถ้าได้ของตัวละครประจำตัวเนี่ยก็จะดีที่สุดครับ และที่สำคัญพวกนี้ครับเราสามารถเสริมแกร่งเลื่อนขั้นได้นะครับ โดยที่เราสามารถไปผสม item นี่เห็นไหม อันนี้เรา 16 ใช่ไหมเราต้องการ 16 เรากดผสม item ไปปึ๊บ16 แล้วก็กดผสม เมื่อเราผสมแล้วครับทะลวงครับโป้งเห็นไหม พลังขึ้นแล้วถ้าเราเอาการ์ดซ้ำๆมาอัพนะครับมันก็จะทำให้เลเวลสูงขึ้นแต่เราจะอัพประมาณนี้พอ ส่วนถ้าเราไม่มีการ์ดความทรงจำประจำตัวครับสามารถเอาการ์ดที่เป็นระดับ SR ที่ได้ซ้ำๆเยอะๆเนี่ยมาเลื่อนขั้นให้เป็นเลเวล5นะครับเพราะว่า ถ้าเราเลื่อนเป็นเลเวล5ครับเห็นไหมเอฟเฟกจาก 3.6 ก็จะเป็น 7.2 นะครับแล้วก็อยู่ในตำแหน่งของ Libero ยังไงก็เก่งแน่นอน ก็สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับผมเห็นไหมเราก็สามารถมาเสริมแกร่งได้ อันนี้ต้องใช้เยอะนะครับกว่าจะทวงทะลวงไป70นะครับอันนี้ก็ใช้เยอะขึ้นเรื่อยๆเห็นไหม ยิ่งถ้าเรามีการ์ดความทรงจำครับค่าพลังที่เราจะได้เนี่ยมันก็จะเยอะตามเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็จะเป็น3วิธีการเพิ่มค่าพลังของทีมนะครับจะสังเกตว่ารอบนี้ครับพลังผมขึ้นมา100 กว่าๆนะครับประมาณ120จากตอนแรกประมาณ 85,800 กว่าๆนะครับก็ตอนนี้เป็น 85,930 ถ้าผมมีทรัพยากรเพิ่มเติมเนี่ยผมก็จะสามารถทะลวงตัวละครตัวนี้ครับให้เป็นเลเวล70แล้วเราก็ทำการอัพเลเวลต่อไปให้ตัวละครมันตันที่70แต่การที่จะไป80ครับมันใช้ทรัพยากรมหาศาลมากๆแต่แค่นี้ครับก็จะทำให้ทีมของคุณเนี่ยค่าพลังสูงแล้วเก่งด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเลือก buff ที่เหมาะสมกับตัวละครบอกเลยครับว่าเก่งได้มากยิ่งขึ้นนั่นเอง ก็หวังว่า part นี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะปั้นทีมตัวละครนะครับอยากจะปั้นให้มันเก่งๆพลังเยอะๆเนี่ยทำยังไงก็สามารถเอาวิธีนี้เนี่ยไปปรับใช้กับทีมหลักของเราได้นะครับผมซึ่งบอกเลยครับว่าจะทำให้ทีมของเราเนี่ย เก่งนะครับและยิ่งค่าพลังสูงครับคนที่จะมาท้าดวลกับเราครับเขาจะไม่กล้ากดไว้ทุกคนแค่เห็นค่าพลังเนี่ยเขาก็คิดไว้แล้วว่าเฮ้ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยต้องเก่งแน่นอนทั้งๆที่บางครั้งเนี่ยเราแค่ทำให้ค่าพลังของเราสูงๆเนี่ยเพื่อทำการข่มเขาไว้ก่อนนะครับทำให้เวลาเราจัดทีมหรือว่าอันดับสูงขึ้นเนี่ยมีโอกาสที่เราจะไม่โดนตีและก็มีโอกาสได้อันดับมากยิ่งขึ้นนั่นเองก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้เจอกันใน part ต่อไปสำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย สวัสดีครับ